ศาสนาธรรมะให้ฟัง <c oughs> เรื่องธรรมะก็ไม่ใช่อึดใจเราฟังกันมาแล้วมากมายมาจะลืมก็ได้ก็ธรรมะมมนอยู่ใกล้ตัวไม่อยู่ไกลฟังไปฟัองมาก็ลืมเชีย เลยลืมคิดลืมนึกเรื่องธรรมะธรรมะธรรมะในที่นี้ธรรมะคือของเป็นอยู่มีอยู่มีของใกล้ๆนิดเดียวเป็นอยู่อย่างนั้นมีอย่างนั้นเรียกว่าธรรมะคำว่าเห็นธรรมะคือเห็นตามของมันเป็นเป็นเองนั่นเองมันเป็นอยู่อย่างไร เข้าใจตามัญจริยอย่างนั้นเรียกว่าเห็นสภาพของธรรมะอันตรงนี้แหละเป็นของยากเพราะคนเราเนะี่ยเห็นอะไรดูอะไรแต่จะ,จะดูใหม่เรื่อยไปของเก่าเลยลืมเสียมันก็เลยไม่ชัดไม่เก่งสินบางงา่ันเถออหาธรรมะหาสักเะไรก็หาเถอะ ถ้าเเห็นสัะธาตตามเป็นจริงแล้วเพราะไม่เห็นธรรมะดีๆนั่นเองธรรมะให้เข้าใจว่าของเป็นอยู่มีอยู่เรียกว่าธรรมะนะอย่างที่เราเห็นธรรมะความเกิดก็เป็นอยู่ความแก่ก็เป็นอยู่มีอยู่ ความตายก็เป็นอยู่มีอยู่แต่ไม่อยากดูตัวคนเราไม่อยากดูทำให้ธรรมะมีในตัวของเราแต่ตัวของเราไม่อยากดูธรรมะเลยไม่เห็นธรรมะอาการที่หนึ่งมากกคือความไม่พอใจไม่เลื่อมใสไม่ยินดีกับของที่มีอยู่เป็นอยู่นั่นเอง ทั้นหากเราพอใจเรื่องใสยินดีในธรรมะที่มีอยู่ที่เป็นอยู่นี่แล้วพิจารณาลงไปถึงความัดความเปียนเปี่ยแจ้งขึยนมัน,น,นไนปในใจหาอะไรเสียไมนะ่ได้แล้วพิจารณาอื่นเลยไม่จากพิจารณาเือแน้นท่านผู้พิจารณาธรรมะ ขัานยังทิจนาวขั้นอยู่ตลอดเวลาขอ,อให้ตั้งศรัทธาเรื่องใจพอใจดีอย่างยิ่งในธรรมะนั้นที่มีอยู่ในตัวงเราก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะอธิบายนี้คือเรียกว่าธรรมะอันหนึง่ง นอกจากธรรมะหลายอย่างแล้วธรรมะอันหนึ่งซึ่งจะอธิบายในที่นี่อธิบายเรียกวขันหาตัวของเราเนี่ยไม่อื่นใสตัวของเราทั้งหมดเรียยวขันหาลูกเขาที่อยู่ในตัวของเรานี้ยเจตนาทสวสุขความทุกข์ทีอ่อยูในตัวของเรานี้น หรือไม่สุขไม่ทุกข์กัตัวอยู่ในตัวของเรานี้ตสัญญาคือควาจดจำหมายมั่นนั่นนี้ด่างๆารนเรียกว่าสัญญาตั้งขานคือความกลุ่มความแต่งอินญ,ญาคือความรู้รู้สึกมีห้าตัวนี้แหละ ที่จะอธิบายในวันนี้นี่ในดวงเรานี้ทั้งหมดแล้วอย่าไปพิจารณาอื่นใดน,น้องผมในดวงเรานี้พิจารณาในดวงเรานี้นี่ในดวงเรานี้เขาบพริบูรณ์แล้วทั้งห้าอย่างนี้แต่เราไม่ได้พิจารณาเหตุนั้นจึงจะอธิบายให้พิจารณา ลูกเราจะพิจารณาโดยการของปฏิกูลโสโโรกก็มีควมัดทุกจกิยประการในตัวของเราเมื่อใครไหลออกมาจากร่างกายเป็นของปฏิกูลนะเรียกเป็นของปฏิกูลเราก็เป็นของเราก็เห็นปมบัอิปฏิกูลจ่างค่อยอ,อาบน้ำชำระกายเน่าเสียออตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าการเน่าแต่ตัวงเราไม่ตายคึณคุณไหลยออกมานเองของขัตตบุกที่ภากษาเขาเรียกว่าขีคลายคือมันไครมันยังชัว้วหน่อยคือเรียกว่าขีใสมันไม่ใช่ขีแต่แค่มันเป็นไครพอไข่นิดหน่อยนันเหม็นสาเหน็บโผม จะมีแล้วในตัวของเรามีบมดขี้มูน้ำลายขี้หูมูลตาี่วนแต่จะเป็นขี้ทางนั้นแต่มันพูดอยากหน่อยไม่อยากจะพูดคนเราไม่เลยพูดบอกมูลตาใช่ไหมที่จริงจะขี้ตาเนี่ย อันที่มันถ่ายทอดออกมาเนเรียกว kind of mm. ่าขีดนั่นน่ะอขาเลยถ่ายทอดออกมาจาก sort of ของข e ีดมาเรียกของอะไรของเดิมมาเรียกว่าเป็นขีดทั้นั้นเนี่ยยางเราเรียกของเศษของเหลือก็เรียกขีดเป็นขีดหกนี้เรียกขีดกากกระเพ้านี้เรียกว่าขีดนั่นเนี่ เจงเราเขาคบโตไหลออกมาขี่ไหลายมาทั่วทั้งหมดทั้งตัวนขเรียกว่าขี่อันนี้จะเป็นธรรมพิจรนาเห็นเป็นธรรมของไม่จริงแล้วไม่ปกติ่ะกูดตามไม่จริงเลยจะพิจารณาเป็นสุภาเรียกว่าพิจารนาโดยการของปฏิกู พิร <c oughs> นาเป็นธาตุนั้นก็เรียกว่าธาตุสิดน้ำไฟลมก็เป็นธาตุสี่ทง้งหมดตัวของเราที่เป็นก้อนนั่งอยู่ตรงอวงอ้วนอะไรเรียกว่าเป็นก้อนดีท่อน,น,นในเรียกหญิงเรียกช้าสมมติท,ตที่เรียกว่าหญิงไม่ใช่ออนี่ถ้าเกิดตรงนมารเรียกคนที้เฉยองนี ในที่จริงเป็นความอ่านกันว่าถ้าสีตทั้งนั้นตั้งอจะมุ่งเรื่องอะไรเรื่องเรื่องในธาตุจิตนั่นแหละนี่ก็เป็นธรรมนั่นเองเรียกว่าธรรมชาติหรือเห็นเป็นอนิจจังของไม่เที่ยง เป็นเป็นทุกขังเป็นคนอยู่ไม่ได้เช่นตระหนักตาเขาไม่ใช่ตนใช่ตัวนี่ก็เป็นธรรมพูดอันเดียวนี่แหละพูดตัวของเราเนี่ยอันเดียวอันเดียวเนี่ยพูดถึงห้าสี่นะพระองค์อันเดียวนี่ยอันสุดข้าววิธิคูนก็อันเดียวนี่ะ เป็นธรรมแต่ละอย่างเลยพูดขันห่ากาเรียกตัวของเราในแหล้วจะเอาไหนอีกธรรมะนี้ในตัวงเราละความเชื่อมัน่นของเราเท่านั้นแหละว่าโ,โอ้เรามีทำแล้วนี่ตัวของเราเรียนรมทั้งหมดแล้วนี่เชื่อมั่นกับพิจารณาลงไปด้วยกันพิจารณาธาตุสีน้ำไปลงวัตพิจารณงไปพิจารณา เป็นขันต์ก็กิยนาลางไปอสุภะปฏิกูรก็ิยนาลงไปมีว่าูปขันธ์รูปขันธ์เป็นก้อนทุกข์ออิดขึ้่มาแล้ทุกข์แสน,แนื้อบางแต่เราไม่เชื่อความทุกข์ของเราทำเป็นทุกข์กาหายามาทานนี่้ก็หายาหไป เจ็บไข้เ,เลยสวยมันนั่งเมื่อยก็ลุกขึ้นไปแล้วก็หายไปเดินไปมันเดินเหนื่อยกน็นั่งนั่งเหนื่อยก็นอนอันนี้มันบังทุกข์ไม่เกิดไม่คลไม่เห็นทุกข์คนเราไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมเห็นทุกข์อะไรชั่วเห็นธรรม เรื่องน,นี้บทที่อย่างนี้ทุกไม่เกิดทุกไม่เกิดก็เลยไม่เห็นธรรมอันนี้พิจารณาตัวขันที่ลูกขันพิจารณาไปเถอะฉันอนธิบายเล็กเล็น้อยแยกกันไปอธิบายไปมากมายล้วนหลาย อธิบายคือวันข้ามคไปรุ่มอมรุมีจบมีสิ้นถ้าหากคนเห็นชัดเห็นเียงเแยงพระแสงแล้วมี่ภาวนาได้ชัดแจงลงไปอันนี้ขั้นหนึ่งแล้วเวทนาคือความทุกข์ความทุกข์หรือเจ้าขา ุกข์คือทุกข์พิจารณาทุกข์ไปอย่างอธิบายไปแล้วเนี่ยเรื่องการเจ็บการปวดอยู่ดีสบายอะไต่างนานาต่างๆมีพิจารณาถึงก้อนทุกข์ตัวก้อนอันนี้คือตัวนี้นิ้วหัวกระหายแดดลอนนวนไว้เดือดร้อนนี่ เย็นนอนอ่อนแข็งสารพัดทุกอย่างเรื่องทุกเรื่องล้วนเลยทุกนะคนเราอยากจะได้เป็นสุขมันทุกแล้วไม่อยากพูดถึงเลยแต่หาก็มันทุกข์อยู่นั่นเนี่ไม่สุขไม่พูดถึงก็ทุกข์เลยนะอะไรวุ่นวี่ไม้เดือดร้อนอะไรทุกข์จริงเลยอยากจะพูดถึงทุกข์กระตือใจ ที่นาจะมีจริงจังทุกขเวทนาและมีน้อยที่สุดถ้าไม่เห็นทุกมันก็ไม่ได้สุดมีสุกเล็กนิดอีกหน่อยแล้วกันกลับไปหาทุกันอีกจะยังมีพอได้รากฏดหรืบ้างทุกขเวทนา แต่นุสิกาเวะนานีสิจะหาไหนแล้วพันไม่เจอคนเราหาไม่เชยเจอน้อยนักน้อยหนาที่จะเป็นนุสิกาเวทนานีน้ป็เดี๋ยวก็ดางเปิดไปอีกอะที่เห็นธัดเป็นผู้ที่เข้าสมาบัต ที่เข้าสมาธิสมาบัติจิตตรงเป็นกลางเฉยนั่นเองทิ้งจะเ,เป็นอุปเบกขาเวยนาก็เห็นบ้างที่เป็นแค่นั้นถ้าทำสมาธิไม่ได้แล้วทัานไม่เป็นอุปเบกขาสักทีคิตรงโน้นตรงนี้อะไรนะสามหลายอย่างหลายเรื่องอดีตอนาคต ขันีนื้อดีอะไรก็าาดูตลาดไดไม่เป็นุสีเขายูท่านอันนี้เป็นขันหนึ่งอะเรียกวเวทนาขันสัญญาขันนะรับจดจำสิ่งธาตุวัตถุต่างๆนั ที่จดจาได้นั่นนี่แะไรต่างเรียกว่าสัญญาสังนะทั้งขาและขันคือความปรุงความแต่งได้อยากปรุงแต่งมา่นี่และพัดทุกอย่างทำให้เกิดมีขึ้นเรียกทั้งขาและขัน วิญญาณขันวิญญาณตัวนี้เป็นของวิญญาณในขันหามันหลายอย่างที่ท่านว่าวิญญาณมีปฏิสนธิวิญญาณคือวิญญาณที่ตัวมาเกิดที่แรกนั้นมาเกิดเป็นคนในที่แรกนั้นเรียกวิญญาตปฏิสนธิวิญญาณวิญญาณในขันหาเรียกว่า วิญญาณมันเกิดในเบื้องต้นเกิดความรู้ขึ้นมาทีแหล่งแล้วก็หายไปเช่นตาเห็นรูปเห็นแล้วก็ลูก,าห,กหายไปผู้เห็นมันเป็นปีญญาท่านหายไป,ยไปตัวสัญญา,ามาแทนมาจำแล้วสังขามตรงมาแต่งคิดนิดต่อไปมันเรียกว่าวิญญาณทปานหา วิญญาณในขั้นห้าก็ดีไหสพิสูจน์ที่วิญญาณก็ดีตัวเดียวนะี่แหละไม่ใช่ตัวอื่นแคงตัวใจตัวเดียวนั่นแหละแต่มันทำหน้าที่ต่างกันมันทำหน้าที่รับรู้เจ๊กหรือวิญญาณในขั้นห้ารู้ทีแรกนิดเดียวรู้แลว้วหายไปรู้แลว้วหายไป ก็จีสนที่วิญญาณเนี่ยคือว่าวิญญาณนำมาเกิดถ้าไม่มีวิญญาณเทนั้นแล้วมันก็ไม่มาเกิดมันรวมอมมดถึงเรื่องอวิชาสั้งขานอุปทานรวมมดตัววิญญาณเท่านั้นอวิชากะเต็มใจตท่นั้น รูปธานก็เติวใจเท่านั้นกรรมก็เติวใจเท่านั้นนะให้ม,มันเกิดมรวมอยกับวิญญาณเท่านั้นม <c oughs> <c oughs> ันมเรียกว่าขันทำไมยังเรียกว่าขันขันคือแปลว่าตอ,อกง แล้ว่าหนาว่าเงาแต่ว่ากองเป็นกองอไปเป็นอาการเป็นอาการเป็นกองเป็นกองไปอย่างขันที่เราเรียกขันภายนอกขันอะไรขันใส่น้ำขันใส่เขา่าขันใส่อะไรต่างมันมันเป็นขันนัน่นเอง ไม่กระจายกระจายไปเขาเรียกว่าขันนี่เขาเรียกว่าขันอันนี้เหมือนกันนะไหมกระจายกระจายเป็นหมู่เป็นเรียกว่าขันสมมติว่านี่มีหลายอย่างหลายเรื่องเราอธิบายไปดิอธิบายไปหลายเรื่องหลายอย่างถึงเรื่องใจเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเรียกว่าขันเรียกว่า ท่าใดก็ได้อะไรต่างๆเรียกไปหลายอย่างแต่จะเรียกตัวเดียวนั่นการเรียกตัวเดียวค่นี้คนเราลืมจะอยากจะฟังอื่นเรียใส่ฟังเพ้อหรือเปล่าเาเรียกอะมานี่ต่างๆเขาจะเพินไปเลยเลยลืมโดเดิจสิ่งที่มันเกิดมันจะเดินจิตใจประานั้น เห็นนั่นสิ่งนั้นฟองมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ล้วนแล้วิตใจเป็นใหญ่ใจเป็นใหญ่ใจถึงธรรมเป็นผู้ถึงธรรมใจเป็นใหญ่กว่าสิ่งฟองมดถ้าไมีใจสิ่งฟองมดก็ไม่มีสิ่งนั้นฟมดจะเกิดจากใจนั้น อย่างสาร้างบ้านทร้งเรือนี่ใหญ่โตนี่ถ้าใจมีใครไปสั่งอย่างต้นตัวของเราเนี่ยถ้าไม่ใมีก็มี่ยไม่จะอยู่ได้อย่างไรก็ต้องดักต้องแสบก็คือมันต้องใจน่าเป็นใหญ่กว่าเป็นตัว <c oughs> นี่แหละขอให้พิจารณาอย่างนี้ไม่ต้องพิจารณาอื่นใคร ทำทั้งหลายไม่มีในตัวเราหมดขอให้เชื่อแน่วแน่ในธรรมคำสัอนพุทธเจ้าโอ้ธรรมนี้มีตัวเราเองจะขึ้นเหนือหรอใจจะไปที่ไหนทางใจทางใจธรรมมีตัวเราหมดทุกสิ่งทุกทการต้องหอบธรรมไปแต่เราไม่ดูธรรมของเราเลยมันจึงมาเห็นภาพ คันดูมาตรงนี้เราเห็นธรรมชัดเจนขึ้นมาแล้วอ๋อธรรมที่นี่เราหมดไม่ไม่ต้องหาธรรมไม่ต้องยวดมณีมีในตัวของเราแล้วหมดอยู่ในที่นั้นนะจึงว่าขอให้ตั้งศรัทธาเชื่อมัน่นเต็มที่และพิจารณาธรรมะก็จะไม่มีที่สิ้นที่สุดธรรมะที่มีในตัวของเรา อันนี้เป็นธรรมคำส,สองทธเจาที่ฐิในเทสนาไว้ทุกสูตรทุกคำทีสแแสดงออกไปจากอันนี้มัคือธรรมะเดียวนั้นอธิบายมาตันนี้ก็พอเป็นส่วนตัเวลาเชื่อสักตาเราคอ้เชื่อมัน่นในธรรมของเราไม่ต้องอื่นใครเอาอันเดียวขนัาะ ือเชื่อมันในตัวของเราอ่ะกายอันนี้กับใจนี้เป็นธรรมเชื่อขท่านั้นแะไม่ต้องเชื่ออื่นใจความคิดความนึกไม,ไม่ไม่มีคือเชื่อนี้ก็ไม่มีคิดคส่งไปโน่นนี้ไม่มีเท่านั้นแหะใจคือความเป็นธรรมอยู่แล้วมันอยู่ในตัวนี้กายก็เป็นธรรมอยู่แล้วพิจารณาเฉพาะออกายของตัว ก็ต้องพิจารณาสายเขาดืดไม่ซื่อนาจินยินที่นาจินยินไม่เชื่อมองไม่เชื่อมากเป็นจิตที่นาลงใจนี่ให้เห็นเป็นยินอย่าให้เป็นคนให้เห็นในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุลม เห็นชัดด้วยด้วยจิตจริงๆไม่ใช่เห็นโดยสัญญาถ้าเห็นโดยสัญญานั่นมันไม่จิตแน่วแน่เป็นที่ถ้าเห็นด้วยจิตจริงๆถังมันาให้สงสัยไม่คิดส่งไปมาหน้าหลังทีไหนยังเฉพาะอันนี้เลยเมื่อเห็นแน่วแน่เป็นทีน่แล้วเนี่ย กายของเราเป็นธาตุทั้งสี่กายคนอื่นกเสมอกันจริงอื่นกเหมือนกันเลยหมดหมดทั้งสายไม่ต้องพิจารณาอื่นแลกระทำเลยหมดทั้งสายทั้งนั้นเห็นแจ้งไปจับัญหานสนี่เลยเห็นธรรมไม่ใช่เห็นอื่นเกร์เห็นเท่านี้ก็เป็นเห็นธรรมแล้ว เราจะพิจารณาออีกที่ทรงสายทรงไปนั่นเองคือไม่ใช่ตรงนี้แล้วก่อนมาประสุกจริงกรัวหมดท่านเห็นแก้งไปจากแล้วหมดไม่มีไม่มีคิดนิสัยเลยคิดแนี้เนี่ยเป็นคิดเต็นที่เต็มเอฟก็ตายลง ิที่เป็นเอกสารลมในีรงของทำคัญเอกตารลมคือบีอารณมเดียวคือได้แก่เห็นตายของเราเป็นธานนนนนนนตุแม่และแน่เป็นเพียงต้งนอกอยู่คงที่ไม่ส่งไปอื่นเลยเชื่อมันลงในใจมันตนเองทคันเชื่อมันอย่างนั้นแล้วคานนี้ อาจจะมีตัญหาถามว่าเห็นคนจะเป็นท่าไปทั้งหมดหรือถ้าเป็นนั้นเห็นคนจะเป็นท่าทั้งหมดหรือมันเห็นเฉพาะในใจขอนตนเองแต่ว่าสมมติบัญญัติมันก็ตามเรื่องนั่นแหละอยากกลัวเลยกลัวมันจะไม่เห็นคนมันต้องมีสมมติบรญญัติอยู่ปกติกันแหละ แต่ในใจมันแน่แน่เต็มที่ท่านเห็นเป็นยังไงได้จะเห็นเป็นข้าทั้งมดุมนุษย์สัต์ทั้งโลกจะเป็นข่าทั้งหมดมเลยเรียกไม่ถูกอย่าไปกลัวตัวเ,เองให้มันเพ็นลองดูให้ถอดมันจะเป็นยังไไม่ใช่เห็นด้สเดนเอง